สนับสนุนโดยซีมาครีม สบู่เบนเน็ต C&E
ค่อยๆบีบมันลูกอ่อนมันลูกอ่อน
โอ้ย
ไปไงไปไงไปไง
ออก ไม่ไปพี่
ฮะ
ออกแล้ว
ใครออก
โอ้ เดี๋ยวเด้
โอ้พี่ เดี๋ยวพี่ปากไก่นะพี่
ทำไมอ่ะ
ก็ลุ้นไข่ไก่ไงตอนเนี้ยโอ้โหทับหน้ามาแล้วพี่เดี๋ยวถ้าเกิดทับหลังมาละซวยเลยเฮ้ยห้องน้ำอยู่ไหนหนูขอเข้าห้องน้ำหน่อยโอ้ไม่ไหว
หลังบ้านจ้ะหลังบ้าน
บ้าเอ้ย
ไปหลังบ้านเลยจ้ะ
เฮ้ยมาริโอเฮ้ยแผนนี้ไม่ได้ผลว่ะ
แผนยังไม่ได้ผลก็ฉันบอกลูกพี่ยังไงใช้แผนฉันก็เรียบร้อยไปแล้ว
โถ่เอ้ย
จัดการใครขวางหน้าเอามีดฟันอย่างเดียว
โอ้มันจะโหดเหี้ยมไปหรือเปล่าจ๊ะแหมฟันเลยเหรอแค่เรื่องไข่เนี่ยนะโอ้โห
แน่นอน
จะบ้าปะเนี่ยเรื่องไข่เรื่องขยะแค่นี้ถึงกับฟันเลย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ฉันไม่มีเวลามาเสียเวลากับพวกลุงลุงหรอกนะจ๊ะตอนนี้ฉันนัดเพื่อนไว้เดี๋ยวฉันไปแล้วเอางี้ถ้าพี่อ่วมออกมาเนี่ยฝากปิดบ้านให้ด้วย
อ้าว
เสียเวลา
อะไรมาฝากบ้านเฉยเลย เดี๋ยวปิดบ้านให้
เขาไม่จะฝากบ้านไว้กับตำรวจนี่ฝากบ้านไว้กับโจร
ดูบ้านให้ด้วยนะ
ไปไหน นัดใครไว้
นัดเพื่อน
ไป อะไร เก็บไก่ไว้ดิ เฮ้ยจมน้ำตาย
สบายแล้วเฮ้ยดูมันสั่งให้เราช่วยปิดบ้าน
เฮ้ยเปิด
เย็นๆเลยเย็นๆเลย
เอ้า ลุงตึง ไม่เจอตั้งนานหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะนะเนี่ย
อ๋อไปทำหน้าที่เกาหลีมา จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยสะอาดสะอาดไม่ใช่ตึง
นั่นไงฉันก็ว่าแล้ว ลุงตึงหน้าตาไม่อัปลักษณ์แบบนี้หรอกครับ
เฮ้ย เอ็งว่าข้าอัปลักษณ์ฮะเอ็งว่าลูกพี่ข้าอัปลักษณ์เอ็งอยากตายไงวะ ฮะอยากตายเหรอ
ใครอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นมาริโอลูกน้องใหม่ฉันเพิ่งออกจากคุกมา
โอ้นี่ถ้าดุขนาดนี้นะวันหลังถ้าว่างๆพาไปฉีดยากันพิษสุนัขบ้าบ้างนะครับ
อ้าว พูดอย่างนี้ว่าฉันเป็นหมาเหรอฮะแกว่าฉันเป็นหมา
โอ้ยล้อเล่นน่ะใจเย็นๆสิครับแหม ยกมือซ้ายดีมากน่ารัก ยกมือขวา ดี
นี่ฉันบอกกันแล้วไงว่าฉันไม่ใช่หมานะเว้ย
โอ้ยก็ล้อเล่นไง ยกสองมือ ลองหมุน น่ารักที่สุด
อะไรบ้า ฉันบอกว่าฉันไม่ใช่หมาไงอยากตายไงวะ
โอ้ล้อเล่นนะก็จริงจังไม่ได้ถอนสิ
เซ่นี่ยังไงวะเนี่ย
อยู่เฉยๆเฮ้ยนั่งนั่ง นิ่งนิ่ง แล้วบอกไม่ใช่ หมา ไปเชิญตามมันทำไม
ก็นั่นน่ะสิลูกพี่
นี่แล้วลุงตึงไม่อยู่บ้านเหรอครับ
เราไม่อยู่หรอกตั้งตีกันเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เองมีอะไรก็นั่งรอก่อนสิ
อ๋อขอบคุณครับผม
พี่ผมเคลิ้มขอโทษ
พี่นะลูกพี่นะ
ครับ
ลุงครับผมว่าถ้าทางจะอยู่ไม่ไหวแล้วครับ
อ้าวทำไม
ลูกน้องลุงนี่จ้องจะกัดคอหอยผมตลอดเวลาเลยครับ ไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย
ทำไม
นี่คือเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมฝากเอกสารเนี่ยเอาไว้ให้ลุงตึงด้วยนะครับ
เอกสารอะไรของเองวะ
มันเป็นเอกสารแจ้งประกาศจากการประปาครับว่า
การประปาแจ้งว่า
ครับ การประปาแจ้งว่าจะงดจ่ายไฟ2 วัน
อยู่ประปาแล้วอยู่ไฟกันแน่
อ๋ออยู่การประปาครับแต่ว่าผมจำผิด คืออย่างงี้คือเป็นจดหมายแจ้งประกาศของการประปาครับบอกว่าวันมะรืนเนี่ยนะฮะเขาจะปิดซ่อมท่อ2
เอาไงครับ
วันจะงดจ่ายน้ำ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วฝากให้บอกลุงตึงเนี่ยบอกกับประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยให้เรียบร้อยว่าให้เตรียมตุ่มเนี่ยเกาะรองน้ำเอาไว้ใช้ นะฮะ ถ้าไม่มีแล้วผมกลับก่อนนะครับ
จะไปไหนเองอ่ะ
อ๋อก็จะไปอยุธยาครับ
อยุธยาจังหวัดเดียวอ่ะ
ก็อยุธยาภาชีลพบุรีหาดใหญ่เชียงใหม่สงขลาสมิหลาภูเก็ตเสม็ดกันตังตังเอซา
ได้ เอ็งขึ้นรถไม่ทันตั้งแต่อยุธยาแล้ว เฮ้ย มันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะต้องรวย
อะไรบ่นอะไรของพี่อยู่คนเดียวอ่านหนังสือทางราชการแค่นี้รวยแล้วเหรอ
รวย
อุ้ยอะไรวะเนี่ยดูสิห้องน้ำดูเลยเข้าไปน้ำไม่ไหลอ้าวพี่เจอกันนะผมขอก่อนแล้วกัน
โอ้โห กระดาษกันหยิบผิดไอ้พี่ให้มันเป็นได้ยังไงอันนี้มันเป็นหนังสือของทางราชการใครทำลายแล้วก็ต้องถูกตำรวจจับ
ไม่มีปัญหาเพราะหนังสือฉบับนี้ข้าต้องทำลายอยู่แล้วให้มันไปเถอะ
พี่พูดอย่างนี้หมายความว่า
แผนของข้าเราจะต้องรวย
เอาละเอาละทุกคนทุกคนฟังนะ
ค่ะ
ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมที่ฉันเรียกมาวันนี้เรียกมาทำไม
รู้แล้วค่ะ
รู้แล้วค่ะ อ้าวถ้ารู้แล้วก็แยกย้ายกันกลับเลยไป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 เฮ้ย ทำไมรู้เร็วอย่างนั้นแล้วโธ่ยังไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไรเลย
ไม่รู้สิ
ก็รู้แต่ว่าให้มาที่นี่รู้แล้วก็มาถูกแล้วนี่ไงแต่ว่ามีเรื่องอะไรแล้ว
อ้าวก็มีสิจะบอกกับทุกคนว่าพรุ่งนี้
อ๋อเรื่องแค่นี้ไม่น่ามาถึงนี่เลย
ฟังก่อนสิ
นั่งที่เธออย่าไปยุ่งเขา
นี่เจ๊ทำไมความรู้สึกเร็วเหลือเกินฮะทำไมรับรู้อะไรเร็วเหลือเกิน
อ้าวมันก็ต้องเร็วหน่อยเดี๋ยวนี้สื่อสารมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไอ้ที่ฉลาดก็ฉลาดซะเหลือเกินไอ้ที่โง่ก็โง่จริงๆ
เฮ้ยมองไปที่อื่นดิ
ห้ามห้ามเมียบ้างสิห้ามห้ามเขาบ้าง
ห้าม
ทันสมัยมากนะให้เมียแต่งตัวแบบเฟอร์บี้เนี่ยเราเนี่ย
ชอบไม่มีตังค์ซื้อไม่มีตังค์ซื้อแต่ชอบ
อ๋อแล้วจับเมียแต่งงี้เอาละเอาละไม่ต้องตลกกันแล้วนะอันนี้เรื่องเครียดเลยนะฉันจะบอกให้ เห็นแล้วใช่ไหม ฮะพวกเราตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเลยนะลองน้ำใส่โอ่งหรือใส่ตุ่มใส่ถังเอาไว้เพราะว่าตั้งแต่พรุ่งนี้น้ำประปาหยุดไหล3 ปี
มันจะมา
3 ปี
หยุดอะไรขนาดนั้น
มันจะเป็นไปได้ยังไงนี่นะ
ถ้าหยุดนานๆขนาดนั้นอัมพาตกินแล้ว
นี่น้ำไม่ใช่เลือดไม่ได้ไหลเดิน
อะไรมันเนี่ยดูที่นั่น
ไม่ใช่ของการประปาของการประปานะจะต้องมีสัญลักษณ์ของการประปาคือก๊อกน้ำน้ำหยดสามแหม
เนี่ยมันไม่ใช่ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะ
น้ำลายหยด3 หยด ข้างปลากระป๋อง
ต้องมีพญาครุฑเป็นสัญลักษณ์ของประปา
ใช่
ใช่ไหมนี่ไม่ใช่เนี่ยเขียนก็ผิดถูกอะไรเขียนอะไรปี3ไหลหยุดปลาปะน้ำ
นี่
นี่
อ่านหนังสือนะเขาอ่านตั้งแต่แถวบนลงมาแถวล่างนี่อ่านตั้งแต่แถวล่างย้อนขึ้นไปบนบ้าหรือเปล่า
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
หัว
อ่านตั้งแต่นี่ไม่ใช่อ่านย้อนขึ้นมานี่อย่างนี้
มันเขียนผิดสะกดผิดไปหมด
ใช่เห็นด้วยดูตั้งแต่พุ่งไอ้พุ่งก็พอพานสระอุงองูไม้เอกพุ่ง
มันพุ่งไง
อันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้อันนี้มันพุ่งหลาวอะดิ
ไม่ใช่พรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้ด้วย
พรุ่งนี้
แต่ว่า
ยังไง
ตามที่ประกาศเอาไว้เนี่ยการประปาเขาเขียนเอาไว้น่าจะเป็นเรื่องจริงนะ
โอ้ย
มันจะเลิกยังไงฉันว่าต้องมีคนล้อเล่น
ใช่
ต้องมีคนมาล้อเล่น
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอางี้เพื่อเป็นความแน่ใจของทุกๆคนฉันจะโทรไปถามที่การประปาเขานะว่าให้แน่ใจไปเลยว่าเขาเขียนอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ไปเลย
โอ้ยฉันว่านะพ่อ อย่าเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดพ่อเนี่ยโทรไปที่กองการประปาเนี่ยนะพ่อเขาเนี่ยจะหาว่าเราไม่ให้ความร่วมมือนะเข้าใจวะ แล้วเดี๋ยวเขาเกิดหมั่นไส้เราตัดน้ำประปาเราอีก3 ปีทำไงอ่ะเป็น6 ปี หนูก็เน่าพอดีสิพ่อ
นี่ผมเข้าใจแล้วน้ำไม่ไหลเราไม่ต้องกลัว
ทำไม
เรายืมฟันนี้เนี่ยไปขุดน้ำบาดาลขึ้นมาใช้กันดีกว่า
เฮ้ย จะบ้าไปกิ้งนี่ลูกสาวฉันนะเว้ยฟันลูกสาวฉันไม่ใช่จอบ
ที่นางกิติมันพูดมานี่ก็มีเหตุผลนะอย่าไปโทรเธอหาเลย
จะทำยังไง
ทำไงเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าเด็กที่ไหนมันมือสนวะ
ใครหรือเปล่ามีใครมาเขียนเล่นหรือเปล่า
ว่าถึงว่า
ไอ้ดังเขียนหรือเปล่า
มันต้องเขียนเลยครับ
ไ
อ้นี่มันจะมาเขียนอะไรมันไม่เขียนหรอกขนาดครูให้การบ้านมามันยังไม่ทำเลย
ลูกใคร
มันขี้เกียจติดพ่อมัน
ก่อนบ่ายคลายเครียด คลายเครียด สนับสนุนโดย ยาริสีดวงตราปลามังกร ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
เอาละเอาละเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยนะว่าใครเนี่ยเป็นคนมาเขียนป้ายอันนี้ทำให้ชุมชนของเราเนี่ยรู้สึกว่าจะเดือดร้อน
ไม่หมดแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวฉันจะแจกกระดาษ A4 ให้ทุกๆคนเลย แล้วก็เขียนปอปลามาฉันจะเอาปอปลาตัวนั้นน่ะมาเทียบกับตัวนี้ ถ้าเหมือนกันน่ะแสดงว่าคนนั้นน่ะเป็นคนเขียนโอเคป่ะ
ดีดีดี
อ้าวติตีแจกกระดาษ
จะได้รู้เอากระดาษ A4 มาเอากระดาษ A4 ให้เอเลี่ยนมาแจกพวกเรา
อะไรของแกเนี่ยจะกิ้ง
เอาปากกามาให้พ่ออันนี้แจกเข้าไป
มันข่าวจริงหรือข่าวร้ายยังไงก็ไม่รู้และไอ้ข่าวนี้อย่าเพิ่งให้แพร่งพรายออกไปไหนเดี๋ยวชาวบ้านแตกตื่นกันหมด รู้ไว้แค่พวกเราพอช่วยกันปิดไว้เดี๋ยวฉันจะไปบอกชาวบ้านให้ช่วยกันปิดเยอะ
มันจะเงียบยังไง
นั่นแหละ ก็ปิดไอ้แซดสิ
เอาแล้วนะเขียนแล้วไว้เลยนะรอเลยนะเขียนรอเลยนะเอาของฉันก่อนนะ
รอหรือเขียนปอ
ฮะ
เขียนรอหรือเขียนปอ
เขียนปอปลารอไว้เลยนะ ทำไมที่ไม่น่าสงสัยก็มาสงสัย
ๆเขาก็ตบเก็บ
อ้าวฉันจะไปเทียบก่อนแล้วกันดูซิว่าโอเคไหมดูนะปอปลาตัวนี้นะฉันเทียบไปแล้วปึ้ง ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
นี่ฉันใหญ่กว่าตั้งเยอะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อันนี้ปลาทะเลปลาทะเล
ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนนะออกเลยนะไม่ใช่ฉันละอ้าวติตี
จ้า
เอาของหนูว่าไงลูก
จ้า
เขียนมา
จ้าพ่อ นี่ฟอฟัน
อ้าวบอกให้เขียนปอปลาเขียนฟอฟันทำไม
อ่ะฟอฟันเห็นไง
โอ้โห
อะไร
เขียนปอปลามาลูก
เขียนปอปลา
ปอปลา
ปากกาหนูมันไม่ออกอะพ่อ
อันนี้ไงให้ยืม
เออ
ทำไมไม่เอาฟันจุ่มหมึกแล้วขูดเอา
เอาฟันจ่วย ไอ้นี่อำแต่ฟันลูกสาวฉัน
ฟันเยอะแม่เป็นม้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ร้องให้เขาได้ยินดิลูก
ร้องดิ
ร้องเสียงให้เขาได้ยินดิ มันก็พยายามอ่ะดูนี่นะนี่ปอปลา นี่ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
แสดงว่าไม่ใช่นางติ๊ตีแล้ว
จ้ะ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่สองคนแล้วคนต่อไปเลยคนต่อไปแกไอ้กิ้ง
ไป
อ่ะเอามาเทียบดู
คนต่อไป
ปอปลาจะเอ้ย อะไรของแกเนี่ยกลิ้ง
ไง
ฉันให้เขียนปอปลานี่แกเขียนมอม้าทำไม
มอม้าที่ไหนล่ะไอเนี่ยมอแมวแมวมันดอดไปกินปลาเมื่อกี้นี่ไง
ตลกอะไรนักหนาตลกอะไรเขียนปอปลา
ข้างหลังพลิกดูสิพลิก
ไหนอะ หลังไหน
ข้างหลังกระดาษไม่ใช่หลังคุณ หลังกระดาษ นี่ ไม่ใช่ปอปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มันเป็นปอติ๊กตึงไปเก็บซากปลาที่แมวกินไปเมื่อกี้
ตลกตลก
จะตลกไปถึงไหนนะไม่ใช่
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่กลิ้งกลิ้งก็ไม่ใช่อ่ะต่อไป
ของฉันของไฝ
ไฝ ของไฝมาเขียนมาเทียบ นี่
จ๋า
เขียนมอหมามาทำไมเนี่ย
เอ้าก็เมื่อกี้ผัวฉันไงเขียนมอแมวไปกินปลาก็เลยเขียนหมาไปกินแมว
เป็นลูกโซ่วงจร
หมากินแมว
หมากินแมวมุกในครอบครัว
ขำตรงไหน ขำกี่โมงบอกชาวบ้านด้วยเขาจะได้รู้
อีก5 วิ
ไหนอ่ะ5 4 3 2 1เฮ้ย ตลกบ้าอะไรขำอยู่แค่ครอบครัวเดียว
เอา
ไม่
ข้างหลังไงข้างหลัง
อ๋ออันนี้
นี่เห็นไหมและนี่ไม่ใช่ปอปลา
อะไร
เป็นปอเป็ดมาไล่จิกหมาอีกทีว้า
โอ้โห จะไม่จบไม่สิ้นนี่ปอปลาใช่ไหม
ของเขา
ไม่เหมือนไม่เหมือนเก็บไว้ลูกเก็บไว้เอาข้างหลังมาก่อนข้างหลังมาก่อนเอาข้างหลังมา เอามา
ดัง
เออ
ใครอ่ะ
ไหนปอปลา
นี่ครับ
ไหน
นี่ครับ
ไหน
ไหนอ่ะ
นี่เหรอ
ไหน
ปอปลาปอปลาปอปลาอยู่นี่
โอ้ยไอ้นี่ตลกกับเราอีกอะอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงมุม ไม่คิดแหมมันอย่างงี้ไม่ต้องส่งมาให้ต้องเยอะหรอกนี่เอานี้เก็บไป เออ
นี่
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มันก็ไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไอ้ดัง
ดัง
เอามาดิ
มีอะไรก็เอามาละ
เอามาเอามา
อะไรอ่ะ
เอาแล้วเอากระดาษของเขามา
อ่ะปอปลา เอาไหนปอปลาอยู่ไหน
อ๋อ สงสัยมันจะว่ายน้ำหนีไปแล้ว
โอ้ปลาว่ายน้ำไปแล้ว
ครับผม
อ่ะต่อไป พี่โกง มาเร็ว
ยังไง
เดี๋ยวจะเขียนมอม้ามอหมาให้ตลกอย่างเขาหรือเปล่า จะเล่นมุกหรือเปล่า
เขาเล่นกันได้เราก็เอาบ้างเฮ้
เขาจะเล่นมุกด้วย มั่นใจว่าฮาหรือเปล่า แกก็ตบนะ
ผมว่าตบก่อนเลยดีกว่ามั้ย
เอาไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
ตกลงเล่นไหมมุก
ไม่หาทั้ง3 4หายังไม่หาได้แล้วไม่หาอีกสักอันจะเป็นไรไป
ตกลงจะเอา
อยากเล่นมางา
ถ้าจะเขียนคำว่าอะไร
สอเสือ
สอเสือเขียนมาทำไมสอเสือ
สอเสือหลุดออกมาจากป่า แล้วกินหมากินแมวสองตัวนี่อิ่มแล้ว แล้วก็กลายเป็นเสือผู้หญิง กินเด็กอ้อ
งั้นจะดูของฉันไหม นี่ไงของฉัน
โอ้เขียนอะไรจอจาน
จอจาน
จระเข้มากินหมากินแมว
ไม่ใช่จระเข้ ไม่ใช่จิ้งจก ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นจอเนี่ย
จออะไร
จอจะฆ่าแกนี่แหละ เผลอไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยระวังครับเฮ้ยปืนเฮ้ย
อย่า
อย่าเตะ
เนี่ยจำไว้นี่ผัวฉันผัวฉันอย่ามายุ่ง ผัวข้าใครจะแตะ ไปกลับบ้านเรื่องยิงแล้ว
โว้ยยิงทุกวัน แล้วกูต้องตายให้ทุกวันไม่ตายให้มันก็มึงคน
นั่งอยู่เฉยๆทำไมมาช่วยฉันตีผัวหน่อยแล้วเขา
เฮ้ยแล้วเจ๊จิ้งจกยังไม่ได้เขียน
ไม่ได้เขียนเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ๊จกเขาคงไม่ต้องเขียนหรอก เพราะว่าสภาพเนี่ยแกคงไม่มาเขียนอะไรเล่นๆแบบนี้หรอกและอีกอย่างแกก็เปิดร้านเสริมสวย เอาแค่นี้พอละตกลงแล้วไม่มีใครเขียน
สรุปไม่ใช่
สรุปแล้วเนี่ยนะไม่ใช่พวกเราเขียนไอ้ป้ายเนี่ยคงมีคนมาเขียนเล่นหลอกพวกเราอะนะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงอะพี่กิ้ง
ว่าไง
ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วน้ำไม่ไหล3 ปีอะแย่เลยนะ
ว่าไงสิ
ฉันว่านะตอนนี้กำลังทันเราสองคนอะรีบกลับไปหาอะไรทำกันเถอะก่อนที่มันจะเหม็น
ทำอะไรน้องไหวทำอะไร
คิดอะไร
ก็บอกอะไรอะพูดอะไรก่อนที่มันจะเหม็น
น้ำยังมีอยู่แล้วก็รีบไปซักผ้าที่มันเหลืออยู่ไม่งั้นเดี๋ยวผ้ามันเหม็นนะ
อ๋อก็พูดดีว่าผ้าเหม็นไอ้ผ้าเหม็นไม่เท่าไหร่แล้วถ้าไอ้นั่นเหม็นแล้วยุ่งเลย
อะไร
หัวเนี่ยถ้าไม่สระเนี่ยเหม็นเน่าเลย
อ๋อไอ้หัวพี่เหม็นเน่าไม่เท่าไหร่หรอกถ้าฉันนั้นมีอยู่อย่างหนึ่งถ้าไม่ได้ล้างนะหินปูนเกาะแน่เลย
อะไรวะ
ปากไง ฟันน่ะ
ใช่ดิ มันต้องแปรงเขาใช้คำว่าแปรง
โอ้ยไปเถอะไอ้ครอบครัวเหม็นเน่าไปเถอะไป
ทางนี้ทางนี้
ออกไปเลยไปโอ้โห อ่ะตกลงสรุปไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปกลับบ้านลูก ไปกลับบ้านไอ้พวกนี้ชอบมาล้อมาเขียนเล่นในปวดหัวทำให้ชาวบ้านเขาปั่นป่วน
พรุ่งนี้ถ้าน้ำไม่ไหลแล้วพวกเอ็งจะทำยังไงกัน <laughs> เราต้องเป็นเศรษฐีแน่นอน